สำหรับปิกอัพโตโยต้าและอิซูซุรวมถึง Ford Ranger เป็นกระบะยอดนิยมของคนไทย ซึ่งสิ่งนี้ต่างจากตลาดอื่นอย่างไร เราไปดูความนิยมในชิลีกันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นประเทศที่มีกระบะให้เลือกหลากหลายรุ่น ทั้งขนาดเล็ก กลางและใหญ่ แม้ว่าตัวเลขการขายอาจจะไม่ได้มากเท่าเมืองไทย แต่สะท้อนความนิยมในตลาดได้เป็นอย่างดี จากรายงานยอดขาย 11 เดือนแรกของปี หากนับรถยนต์ทุก segment พบว่าค่ายโตโยต้ามียอดนำมาเป็นอันดับหนึ่ง ตามมาด้วยเชฟโรเลต ซูซูกิ ฮุนไดและเกีย ทางด้านการขายกระบะจะมีตัวเลขดังนี้ การขายสะสมตลอดทั้งปีของกระบะในตลาดชิลี หรือช่วง 11 เดือนแรกของปี 2024 ไปเริ่มจากกระบะขนาดเล็กกันก่อนนะครับ จะเป็นทางด้านแรม 700 จำนวน 1,720 คัน ถัดมาจะเป็นเชฟโรเลตมอนทาน่า 1,355 คัน อันดับ 3 คือ Ford Maverick และ Ram Rampage ขายได้เท่ากันอยู่ที่ 816 คัน ในส่วนปิกอัพขนาดใหญ่ Full Size มีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ความนิยมสูงสุดได้แก่ Chevy Silverado 2,047 คัน ก่อนจะตามมาด้วย Ford F150 1,408 คัน ทั้งคู่มีการขายต่อเดือนประมาณ100กว่าคัน สำหรับการขายกระบะไซส์กลาง มีให้เลือกมากถึง 13 รุ่น ไปดูจากอันดับสุดท้ายคือ Great Wall Bingo 7 จำนวน 853 คัน การขายเฉลี่ย 77 คันต่อเดือน อันดับ 9 ช้างอันฮันเตอร์ 861 คัน เฉลี่ยประมาณ 78 คันต่อเดือน อันดับ 11 จะเป็นทางด้าน Mazda BT-50 จำนวน 920 คัน การขายต่อเดือนประมาณ 83 คัน อันดับ 10 ปิกอัพจีน JAC T8 991 คัน เฉลี่ย 90 คันต่อเดือน อันดับ 9 รถจีน GMC Vigus 1,070 คัน ประมาณ 97 คันต่อเดือน อันดับ 8 จะเป็น Nissan Navara 1,092 คัน เฉลี่ยการขาย 99 คันต่อเดือน อันดับ 7 Peugeot Landtrek 1,434 คัน เฉลี่ย 130 คันต่อเดือน อันดับ 6 ซันยองแกรนด์มุโซ 1,790 คัน เฉลี่ยการขายต่อเดือน 162 คัน ทางด้านอันดับ 5 คือ Maxus T60 ยอดพุ่งไปถึง 4,753 คัน เฉลี่ยการขายต่อเดือน 432 คัน อันดับ 4 ได้แก่ Ford Ranger 4,974 คัน ยอดโตขึ้นจากปีก่อน 20.2% และมีการขายเฉลี่ย 452 คันต่อเดือน อันดับ 3 ปิกอัพจีน Great Wall Power 5,607 คัน ยอดขายเฉลี่ย 509 คันต่อเดือน อันดับ 2 จะเป็นทางด้าน Mitsubishi L200 7,043 คัน เฉลี่ย 640 คันต่อเดือน ถือว่าขายดีกว่าไทยเล็กน้อยนะครับ หลังมีการเปิดตัวในตลาดนี้เมื่อกลางปีที่ผ่านมา และกระบะขายดีอันดับหนึ่งได้แก่ Toyota HILUX 7,802 คัน เฉลี่ยการขายต่อเดือน 709 คัน ความนิยมปิกอัพในตลาดชิลี ถือว่ามีความแตกต่างกับไทยอยู่นะครับ โดยเฉพาะกระบะจากมิตซูบิชิกลายเป็นโมเดลยอดนิยมอันดับ 2 แม้ว่าตัวเลขในแต่ละเดือนจะมีความใกล้เคียงกับไทยก็ตาม